เนี่ยมันจะเริ่มไข่ตอนอายุประมาณ สิบแปด สัปดาห์นะครับ แล้วก็สามารถเราสามารถขุนให้ไก่เนี่ยมันสามารถไข่ได้เร็วนะครับ ถ้ามันสมบูรณ์พันธุ์แล้วนะครับ
ส่วนสองนะครับ
ส่วนสองน้ำหนักตัวไก่นะครับจะอยู่ประมาณสักโลสามถึงโลห้าโลหกนะครับ ก็จะเริ่มให้ไข่เลยนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ หน้าตาไก่เนี่ยมันจะเริ่มแดงนะครับหงอนจะเริ่มแดงนะครับ จับที่หลังไก่เนี่ยไก่มันจะย่อตัวลงแล้วก็พองปีกนะครับ อันนี้ก็แสดงว่ามันจะเริ่มจะไข่แล้วครับ
ส่วนข้อที่สี่
ส่วนข้อที่สี่นะครับแววตามันจะใสแจ๋วเลยนะครับ แสดงว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่จะให้ไข่แล้วนะ
ส่วนข้อที่ห้า
ส่วนข้อที่ห้านะครับตัวแข้งนะครับมันจะกลมมนนะครับ มีสีเหลืองนะครับ แล้วก็แข้งมันจะเต็มนะฮะนั่นแสดงว่ามันพร้อมและพร้อมที่หกนะครับ
ส่วนข้อที่หก
ตรงก้นมันนะครับบั้นท้ายมันนะครับ มันจะมีกระดูกเชิงกรานนะฮะมันจะเริ่มห่างออกนะครับ แล้วก็จะเริ่มห้อยลงนะครับ แสดงว่ามันใกล้จะไข่นะครับ ส่วนข้อที่เจ็ดนะครับ มันจะเริ่มผัดขนทิ้งหนึ่งรอบนะครับ เพื่อแสดงว่ามันเริ่มจะให้ไข่แล้ว ส่วนข้อที่แปดนะครับสำคัญว่าไก่จะต้องได้สารอาหารที่ครบนะครับ โดยเฉพาะโปรตีนนะครับจะต้องได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสูตรอาหารนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนที่จะไข่นะครับ ข้อที่เก้านะครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบปล่อยพื้นนะครับ เราควรจะมีพื้นที่ให้ไก่ได้วิ่งเล่นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงก่อนที่มันจะไข่และมันก็จะได้ไม่เครียดด้วยนะครับ และนี่ก็คือ เก้า ข้อนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าไก่เริ่มจะไข่แล้วนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ